ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน วันนี้นะครับจะมาในธีมการอธิบายข้อมูลพื้นฐานธุรกิจ งบการเงินแล้วก็ภาพของธุรกิจให้ฟังนะครับ ใครฟังจบแล้วชอบนะครับ ย้ำอย่างยิ่งว่าต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนจะลงทุนนะจ๊ะนะครับ สินทรัพย์วันนี้ที่จะมาพูดถึงก็คือตัว ALLY นะครับ หรือว่า Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิ์การเช่าอสังหาริมทรัพย์ ALLY นะครับ สะกด A L L Y นะครับ แหมชื่อนี่ผมถูกใจเป็นการส่วนตัวมากๆนะครับ ก่อนอื่นที่จะไปอธิบายการทำงานของ ALLY ก็ตามนะครับ เราต้องมาอธิบายการทำงานของ Trust ให้เข้าใจก่อนนะครับ Trust เนี่ยไม่ใช่บริษัทนะครับ แต่ Trust เนี่ยมีลักษณะคล้ายกองทุนรวมนะครับแต่มีความยืดหยุ่นมากกว่านะครับ โดยตัว Trust เองเนี่ยจะจัดตั้งผู้เชี่ยวชาญขึ้นมาบริหารสินทรัพย์ในเครือนะครับ กำไรมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะส่งคืนให้กับผู้ถือหน่วยทางเงินปันผลเนาะ โดยกอง Trust เนี่ยไม่ต้องเสียภาษีนะครับ นอกจากนี้ผู้ถือหน่วย Trust เนี่ยหากราคา Trust ขึ้นนะครับ ผู้ถือหน่วยก็จะได้รับประโยชน์ในแง่ของส่วนต่างราคาด้วยนะครับ ที่เรียกว่า Capital Gain นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นใดๆทั้งสิ้นจะวิเคราะห์ Trust หรือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะครับ อย่างแรกที่จะต้องดูก็คือว่าเขาถือสินทรัพย์อะไรบ้างนะครับ เพราะว่าสินทรัพย์ที่เขาถือเนี่ยเป็นตัวที่นำมาซึ่งรายได้แล้วก็กำไรของตัว Trust นั่นเองนะครับ โดยสินทรัพย์ที่ ALLY ถือนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ศูนย์การค้า Crystal Design Center นะครับ หรือว่า ซี ดี ซี สอง ศูนย์การค้า Crystal เอกมัยรามอินทรา สาม คือศูนย์การค้า Crystal เอส บี ราชพฤกษ์นะครับ สี่ คือศูนย์การค้าอมอรินี ห้า ศูนย์การค้าแอมปาร์ค หก ศูนย์การค้าเพอร์นารีมอลล์ เจ็ด ศูนย์การค้าสัมมากรเพรสรามคำแหง แปด ศูนย์การค้าศูนย์การค้าสัมมากรเพรสรังสิต เก้า ศูนย์การค้าสัมมากรเพรสราชพฤกษ์ และ สิบ ศูนย์การค้าเดอะซีนนะครับ และมีโครงการล่าสุดนะครับ ก็คือกาดฝรั่งที่เชียงใหม่นะครับ กาดที่เป็นภาษาเหนือนะแปลว่าตลาดนะครับนะข้อสังเกตนะครับผมรวมมาให้เลยนะครับผมก็จะอ่านตัว ห้าสิบหกขีดหนึ่ง รายงานประจำปีใดๆนะครับ แล้วสรุปมาให้เนอะจะได้ไม่ต้องมาเล่าทั้งหมดนะครับ ก็จะดึงมาเฉพาะจุดสำคัญนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ สินทรัพย์หลักของ ALLY เนี่ยเป็นศูนย์การค้าแบบเปิดนะครับ หรือว่า Community Mall ทั้งหมด ย้ำว่าเป็นศูนย์การค้าเนอะไม่ได้เป็นห้างสรรพสินค้านะครับ ดังนั้นรายได้หลักของกิจการเนี่ยมาจากการให้เช่าพื้นที่นะครับ ไม่ได้ลงไปขายสินค้าด้วยตนเองนะครับ ข้อที่สองนะครับ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าทำเลส่วนใหญ่เนี่ยในบริเวณกรุงเทพปริมณฑลนะครับ ยกเว้นตัวกาดฝรั่งเนี่ยจะอยู่ที่เชียงใหม่เนาะ แต่ที่เหลือเนี่ยก็อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลหมดเลยนะครับ ถึงแม้ว่า location จะไม่ใช่ใจกลางเมือง ซี บี ดี นะครับ แต่ถือว่าพื้นที่เนี่ยอยู่ในทำเลดีนะครับ สังเกตทุกแห่งเลยเนาะ จะอยู่ท่ามกลางชุมชนนะครับ ใกล้แหล่งที่อยู่อาศัยมีหมู่บ้าน โรงเรียนนะครับ เน้นไปที่หมู่บ้านซะเยอะนะครับ แล้วก็มีผู้ใช้ชีวิตอยู่บริเวณแถบนั้นเนี่ยหนาแน่นนะครับ ข้อที่สามนะครับมีกำลังซื้อสูงเนอะเพราะมีกลุ่ม demand จากการจับจ่ายใช้สอยอยู่ทุกโครงการนะครับยังมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเกิด วิกฤตไวรัสระลอกสองระลอกสามนะครับก็ยังมีลูกค้าเข้ามาใช้เดี๋ยวผมจะพูดถึงอัตราการเข้าไปใช้บริการนะครับที่เห็นตัวเลขเลยว่าเออยังดีจริงๆนะครับข้อที่สี่นะครับตัวส่วนใหญ่ทั้งหมดนะครับห้างเปิดของเขาเนี่ยเป็น Community Mall นะครับก็จะปลอดภัยสูงกว่าในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับข้อที่หกนะครับแม้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับร้านค้าส่วนใหญ่ก็ยังขายของที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันนะครับตอบสนองความต้องการให้ตรงจุดนะครับเช่น The Crystal เอกมัยรามอินทราเนี่ยก็มีกลุ่มที่มีบ้าน High End นะครับอยู่ใกล้เคียงค่อนข้างมากนะครับใครอยู่บ้านแถวนั้นก็จะรู้ว่ามีนะมีบ้านแพงๆอยู่เต็มไปหมดนะครับแอมปาก็จะมีกลุ่มนักเรียนผู้ปกครองนะครับนิสิตจุฬาผู้อยู่อาศัยแถวนั้นนะครับในโซนสามย่านนะนี่ผมก็เดินบ่อยนะคอนโดผมอยู่แถวสามย่านนะครับแล้วก็โซนราชพฤกษ์นะครับก็มีบ้านเดี่ยวหรือหมู่บ้านจัดสรรราคาแพงค่อนข้างมากนะครับอันนี้ผมก็ไปบ่อยเหมือนกันนะครับบ้านอยู่ใกล้ๆโซนราชพฤกษ์แต่ก็ไม่ได้เป็นหมู่บ้านราคาแพงนะเป็นบ้านเดี่ยวราคาถูกนะครับ ส่วนเรื่องของน้ำหนักสินทรัพย์เนี่ยนี่ก็สำคัญนะครับจากการประเมินมูลค่าครั้งล่าสุดนั้นหนักไปที่สินทรัพย์สามตัวแรกค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ที่ ซี ดี ซี นะครับประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทอยู่ที่ The Crystal เอกมัยรามอินทราที่ สองพันแปดร้อย ล้านบาทแล้วก็อยู่ที่ The Crystal ราชพฤกษ์ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับ ส่วนทรัพย์อื่นนะครับมูลค่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงเจ็ดร้อย ล้านบาทไล่ไปตามขนาดนะโดยมีมูลค่ารวมของมูลค่ายุติธรรมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับภาพรวมของกลยุทธ์การเติบโตนะครับผมขออนุญาตสรุปเพราะคิดว่าหลายคนคงอยากทราบเนาะก็อะไรเนี่ยนะครับเขาให้ข้อมูลไว้นะครับว่าเขาชอบ เน้นการเติบโตกลยุทธ์แบบ Synergy Made Growth นะครับคือเน้นการดูแลรักษาผู้เช่าอย่างดีและช่วยส่งเสริมการขายด้วยนะครับเพื่อที่จะเติบโตไปด้วยกันนะครับอัตราการเช่า occupancy rate นะครับอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการต่อสัญญาก็สูงนะครับที่ เก้าสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมถึงค่าเช่าเนี่ยก็สามารถ ค่าเช่าจากการต่อสัญญาเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็มาจาก อะไรเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมาจากการที่ตัวของเขาเนี่ยสามารถสร้าง Synergy Made Growth ได้นะครับทำให้ผู้เช่าเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็อยู่เขาต่อไปนะครับจากข้อมูลอัตราการเช่าพื้นที่ของทรัพย์นี่คืออะไรเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากนะอันนี้ผมค่อนข้างตกใจพอสมควรเลยเพราะว่า ตัวสามศูนย์การค้าหลักเนี่ยมีอัตราการเช่าสูงมากนะอย่าง ซี ดี ซี ที ซี แล้วก็ ที ซี อาร์ ก็คือตัว ซี ดี ซี The Crystal เอกมัยรามอินทราแล้วก็ตัว The Crystal ราชพฤกษ์นะครับ อัตราการเช่าอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ เก้าสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับสูงมากเนาะมากเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับศูนย์การค้าถือว่าสูงมากนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรล่ะเป็นอยู่ในวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้นะทำตัวเลขได้ขนาดนี้ในตัวสามศูนย์การค้าท็อปหลักเนี่ยผมว่าสูงมากเลยนะครับส่วนสินทรัพย์อื่นนะครับก็จะอยู่ในกรอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับที่โดดเด่นมากก็คือ เอส อาร์ เอ็ม นะครับอัตราการเช่า เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อมรินีมอลล์นะครับอัตราการเช่า เก้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนผู้เช่านะครับจะอยู่ที่ผู้เช่าหลักประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผู้เช่ารองที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในสัญญาเนี่ยทยอยหมดอายุนะครับมีสั้นกลางยาวเนี่ยประมาณเท่าๆกันเลยนะครับอย่างละประมาณหนึ่งในสามก็คือหมดอายุระยะน้อยกว่าหนึ่งปีประมาณ สามสิบเอ็ เปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงสาม ปี สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และยาวกว่า สาม ปีอีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กลุ่มผู้เช่าหลัก ห้า อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง อาหารและเครื่องดื่ม สอง ของตกแต่งบ้าน วัสดุเกี่ยวกับการแต่งบ้าน สาม ซูเปอร์มาร์เก็ต สี่ ความงามและสุขภาพ ห้า โรงหนังนะครับ โดยมันจะเฉลี่ยกันนะครับ ก็ถือได้ว่าไม่ได้พึ่งพาธุรกิจประเภทใดประเภทหนึ่งเป็นพิเศษนะครับ มีฐานพื้มีฐานผู้เช่านะครับ ที่แข็งแรงแล้วก็ปรับตัวได้เร็วนะครับ คราวนี้ผมมาสรุปงบไตรมาสหนึ่งให้ฟังนะครับ โดยเฉพาะตัวเลขที่สำคัญสำคัญเนี่ยนะครับ ไตรมาสหนึ่งนะครับ ALLY มีศูนย์การค้าทั้งหมด สิบเอ็ด แห่งในกรุงเทพและปริมณฑลและโครงการล่าสุดนะครับ ก็คือกาดฝรั่งเชียงใหม่ที่เข้าไปลงทุนเมื่อ หก พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ พื้นที่ให้เช่าสุทธิรวมอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร แม้ว่าในช่วง สองถึงยี่สิบสอง มกราคมเนี่ยนะครับ รัฐบาลจะได้ประกาศปิดให้บริการธุรกิจบางประเภทชั่วคราว เช่นฟิตเนสเกมสถานที่นวดสนามเด็กเล่นสนามเสริมความงามนะครับ แต่ภาพรวมของผู้ที่เข้ามาใช้บริการของ ALLY เนี่ยก็ยังอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของภาวะปกตินะครับ Key Factor สำคัญนะครับที่สำหรับไตรมาสหนึ่งปี สองห้าหกสี่ นะครับที่ผมสรุปในงบมาให้เนื้อไม่ต้องไปอ่านทุกบรรทัดนะครับ ข้อแรกขอพูดที่อัตราการเช่าก่อนนะครับ อัตราการเช่ารวมอยู่ที่อยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับ เก้าสิบสองจุดแปด ในไตรมาสหนึ่งปี สองห้าหกสาม แล้วก็ เก้าสิบสามจุดสี่ ในไตรมาสสี่ ปี สองห้าหกสาม เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าดีขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ quarter on quarter นะครับอย่างที่เราให้ฟังนะครับบริษัทเนี่ยก็เน้นย้ำเนอะว่ามันเป็น synergy made growth ที่ทำให้ตัวผู้เช่าเนี่ยยังยินดีที่จะอยู่เขาต่อนะครับแล้วก็ตัว synergy made growth เนี่ยช่วยเพิ่มรักษาอัตราช่วยเพิ่มอัตรารักษาผู้เช่าไว้นะครับแล้วก็ช่วยสร้างการเติบโตโดยส่งเสริมเพิ่มช่องทางการขายต่างๆนะครับปัจจุบันมี occupancy rate ขึ้นมาถึง เก้าสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมีการเพิ่มสินค้าแบรนด์ดังเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับร้านค้าแบรนด์ดังต่างๆนะครับมีการดูแลศูนย์การค้าสม่ำเสมอให้ศูนย์ดูดีสะอาดปลอดภัยนะครับสร้างความมั่นใจให้กับผู้เช่าและลูกค้านะครับข้อที่สองครับอันนี้หลายคนคงสงสัยแน่ๆนะครับคือค่าเช่าล่ะเป็นยังไงนะครับการ เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับสิ่งที่เจอแน่ๆก็คือการปรับค่าเช่าลดลงนะครับแต่ภาพรวมนะครับถือว่าลดลงเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะครับและ ลดลง หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับทั้งปี สองห้าหกสาม นะครับหนึ่งปีเนี่ยคือไตรมาสหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งเนอะนะครับ หก หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเทียบทั้งปีนะครับค่าเฉลี่ยรวมนะครับอยู่ที่ห้าร้อยสิบแปดบาทต่อตารางเมตรนะครับแต่สำหรับธุรกิจที่ได้รับผลกระทบเป็นพิเศษนะครับทางออนไลน์เนี่ยจะลดลงให้เพิ่ม สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าเช่าเนี่ยจะเฉลี่ยเหลืออยู่ที่ประมาณสี่ร้อยหกสิบห้าบาทต่อตารางเมตรนะครับก็ลดลงตามสภาพ วิกฤตแบบนี้นะครับ ข้อที่สามนะครับรายได้รวมนะครับอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนนะครับมาจากอัตราการเช่าที่เพิ่มขึ้นนะครับแม้อัตราค่าเช่าจะลดลงนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายรวมเพิ่มขึ้นนะครับจากไตรมาสก่อนส่วนใหญ่มันคือต้องไปอ่านงบนิดนึงเพราะว่างบไตรมาสสี่ปีที่แล้วเนี่ยจะจะค่อนข้างเข้าใจยากหน่อยเพราะว่ามันมีมาตรการปรับลดภาษีโรงเรือนในไตรมาสสี่นะครับการลงพวกรายได้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะแปลกๆนิดนึงนะครับถ้างงเนี่ยผมให้เทียบหนึ่งต่อหนึ่งจะดีกว่านะครับก็คือถ้าไปเทียบไตรมาสหนึ่งปีสองห้าหกสามแล้วเนี่ยจะเห็นว่ารายได้ลดลง ห้าจุด หกเปอร์เซ็นต์ ค่าค่าใช้จ่ายลดลง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่เข้าใจง่ายกว่าเนอะแล้วก็ค่อนข้างจะดูดีเลยสำหรับ มาตรการโควิดในปัจจุบันที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ALLY เนี่ยถือว่าผมจัดว่าเป็นศูนย์การค้าที่อยู่ในกลุ่มแข็งแกร่งนะครับเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับเพราะว่าเจอระลอกสองระลอกสามเนอะแต่เราเห็นได้เลยว่ารายได้เนี่ยลดลงไปเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีหกสามนะครับในขณะที่ศูนย์การค้าทั่วไปเนี่ยค่าเฉลี่ยจะลดลงอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับศูนย์การค้าทั่วไปเนี่ยลดลงถึงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจำนวนลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะครับก็ยังอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่วงเวลาปกตินะครับหากเทียบกับศูนย์การค้าทั่วไปเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นหนึ่งในศูนย์การค้าที่แข็งแกร่งในตลาดในเวลานี้เนาะซึ่งหลายคนก็อาจจะคิดถึง key factor อะไรที่ทำให้ให้มันยังอยู่ได้นะครับผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งมันมาจากการเป็น community mall นั่นแหละเพราะว่า โควิด สิบเก้า อย่างเงี้ยเวลาเราเข้าห้างปิดเราจะอึดอึดอัดยังไงบอกไม่ถูกเนาะมันจะดูแบบนะเราก็ผมก็ปัจจุบันก็เดินห้างเปิดนะครับผมเนี่ย เดิน คริสตัลราชพฤกษ์บ่อยมากนะครับก็ไปบางทีไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปทำธุระอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มันก็รู้สึกปลอดโปร่งดีมากกว่านะครับรู้สึกพอมันไม่อยู่ในห้องแอร์แล้วก็รู้สึกไปอีกแบบนึงเนาะนะครับ ข้อที่สี่นะครับมาดูกำไรของไตรมาสหนึ่งปีสองห้าหกสี่กันนะก็กำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามเก้า ล้านบาทนะครับเติบโตจากไตรมาสสี่เนี่ย หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ลดลงจากไตรมาสหนึ่งอยู่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุผลหลักๆก็คือไวรัสโควิดเนี่ยเริ่มระบาดมาจากประมาณไตรมาสสองปีสองห้าหกสามนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเทียบหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับไตรมาสหน้านะเดี๋ยวมาดูกันเพราะว่ามันจะเห็นเต็มๆแล้วว่าได้รับผลวิกฤตจากวิกฤตโควิดเนี่ยมันผลกระทบเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อที่ห้านะครับภาพรวมของสินทรัพย์นะสิ้นไตรมาสหนึ่งนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบสอง ล้านบาทหนี้สินเนี่ยอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทตีมูลค่าสินทรัพย์สุทธินะครับอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยสิบเก้า ล้านบาทซึ่งอันเนี้ยก็คนคงต้องถามขึ้นมาในใจนะครับคือผมเนี่ยตอนอ่านถึงบรรทัดนี้ผมก็ต้องเปิดมือถือเช็คดูว่าตอนนี้ Market Cap ของเอาละALLY เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยผมตอบให้เลยละกันนะครับก็ขณะนี้นะครับหลักทรัพย์เนี่ยจะมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือว่า Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ หกพัน ล้านบาทนะครับก็ต่ำกว่าตัวสินทรัพย์สุทธิเนาะนะครับต่อไปผมมีแผนการลงทุนของ ALLY นะครับที่เขาประกาศไว้นะครับก็เลยหยิบมาเล่าให้ฟังนะครับก็ตัว ALLY นะครับเดี๋ยวเล่าเร็วๆนะครับสามารถขยายการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์ได้หลายประเภทนะครับโดยหลักก็คือศูนย์การค้านอกจากนั้นอาจจะมีอาคารสำนักงานตลาดคลังสินค้าอาคารจอดรถนะครับคอนเซปต์การลงทุนคือหนึ่งสินทรัพย์ดีราคาที่ต่ำ สองซื้อเข้ามาแล้วสามารถปรับปรุงได้เพิ่มรายจ่ายได้ไม่ใช่เพิ่มรายจ่ายได้เพิ่มรายได้ได้ลดค่าใช้จ่ายได้แหมเพิ่มรายจ่ายได้อะไรล่ะนะครับสามคือสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ถือหน่วยได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยALLY นะครับมีแผนการลงทุนเพิ่มสามแห่งใช้เงินกู้ทั้งหมดนะครับเพราะว่า Trust เนี่ยจะกู้ได้เยอะกว่าพวกกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนาะแห่งแรกลงทุนไปแล้วคือกาดฝรั่งเชียงใหม่นะครับอีกสองแห่งก็คือ The Crystal ชัยพฤกษ์นะครับแล้วก็อาคาร Mixed Use ที่หัวลำโพงนะครับเป็นอาคารสำนักงานกับพื้นที่ให้เช่านะครับเป้าหมายปีนี้นะครับจะเพิ่มพื้นที่ให้เช่าให้เป็น หนึ่งแสน หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ตารางเมตรนะครับแล้วตั้งเป้าสินทรัพย์รวมของปีนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับแหมผมนี่รอเดิน The Crystal ชัยพฤกษ์เลยอันนี้ก็ใกล้บ้านเหมือนกันนะครับ ใกล้บ้านผมนี่ประมาณห่างจากบ้านผมหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะนี่ผมเรียกว่าใกล้นะผมเป็นคนต่างจังหวัดนะครับสำหรับเป้าหมายระยะยาวนะครับตั้งเป้าเพิ่มสินทรัพย์รวมเป็น สามหมื่น ล้านบาทในห้าปีข้างหน้านะครับก็ก็อันนี้ก็ต้องไปดูว่าเขาจะทำได้หรือเปล่านะครับนี่เป็นเป้าที่บริษัทตั้งไว้นะครับเป็น Independent REIT นะครับที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยสนับสนุนและรองรับด้วยระบบการบริหารทั้งทางด้านกองรีทและการบริหารจัดการพื้นที่เช่าหรือ Property Management และการลงทุนเป็น Anchor Investor จาก เค อี Group แม้จะครึ่ง หลังของปีนี้นะครับจะมีการแพร่ระบาด แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และลอกสามอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับแต่ก็มองว่าผลการดำเนินงานจะเติบโตขึ้นจากปีที่แล้วนะครับเพราะว่าทางตัว ALLY เนี่ยเขาก็คิดว่าเขาน่าจะปรับตัวนะครับแล้วก็สร้างฐานผู้เช่าที่แข็งแรงแล้วก็ปรับกลยุทธ์เพิ่มรายได้จากช่องทางเสริมต่างๆโดยเฉพาะกลุ่ม Delivery Platform เนี่ยนะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายเพิ่มมากขึ้นนะครับและลดค่าใช้จ่ายผ่านการบริหารแบบรวมศูนย์นะครับ ฟังมานานนะครับเอา Key Take Away ไปนะครับสั้นๆง่ายๆได้ใจความหนึ่ง Trust นะครับหรือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นกลุ่มสินทรัพย์ที่ผมแนะนำให้ใครหลายคนซื้ออยู่แล้วโดยเฉพาะคนที่รับความเสี่ยงได้ไม่มากนะครับต้องการเงินปันผลเป็นหลักซึ่งกอง ALLY เนี่ยจ่ายปันผลทุกไตรมาสนะครับด้วยอัตราการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธินะครับในวงเล็บเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปอ่านไปศึกษาด้วยนะนะครับผมเล่าเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวคนก็จะถามอีกว่าแล้ว ALLY จ่ายปันผลไหมนะครับผมก็จะพูดรวมไปทีเดียวเลยแต่ถ้าคุณชอบนะคุณต้องไปอ่านข้อมูลอะไรเพิ่มนะครับก่อนจะศึกษาลงทุนเนาะซึ่งผมเนี่ยจะเล่าตลอดว่าผมชอบกลุ่มศูนย์การค้ามากเพราะว่าตัวกลุ่มผู้เช่าเนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งแรงมั่นคงเนาะถ้าเทียบกับกลุ่มอื่นนะครับดังนั้นเนี่ยใครหากสนใจ ALLY นะครับก็แนะนำว่านี่เป็น The Must นะครับจะลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไม่ไปเดินดูทรัพย์สินไม่ได้นะครับก็ไปเดินดูทรัพย์สินเขาหน่อยนะครับแต่ละแห่งเพื่อเข้าใจธุรกิจได้ดีมากขึ้นทั้ง ซี ดี ซี นะผมแนะนำสามที่ก็คือ ซี ดี ซี Crystal เอกมัยรามอินทราแล้วก็ Crystal ราชพฤกษ์ที่เป็นสินทรัพย์หลักเนาะนะครับสองนะครับ Trust หรือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะครับมีการจ่ายทั้งจ่ายปันผลจากกำไรสุทธิแล้วจ่ายคืนเงินทุนนะครับดังนั้นนักลงทุนต้องไปศึกษาให้ดีว่าเงินที่เราได้ตอบแทนมาเนี่ยเป็นเงินส่วนไหนนะครับเป็นเงินปันผลหรือว่าเงินคืนทุนถ้ามันจ่ายมารวมกันเนี่ยมันแบ่งเป็นอย่างละกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับกอง ALLY ก็ตอบคำถามไปเลยนะครับไม่มีขาดทุนสะสมเนาะแล้วก็จ่ายปันผลทั้งหมดจะอยู่ในรูปเงินปันผลล่าสุดไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยจ่ายปันผล ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทนะครับต่อหน่วย คิดเป็นอัตราผลตอบแทน เก้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ จากราคาตลาด หกจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับข้อที่สามช่วงเวลาที่ซื้อ Trust หรือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ที่ดีเนี่ย คือซื้อซื้อในช่วงที่มูลค่าหลักทรัพย์ของราคาตลาดเนี่ยอยู่ต่ำกว่าสินทรัพย์สุทธินะครับ วงเล็บไว้ก่อนวันนี้ไม่ได้เชียร์อะไรนะครับอันนี้พูดในภาพรวมว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยการซื้อในบริเวณนี้ก็ดีก็คือผมจะพูดหลักๆว่าจริงๆเวลาเราซื้อกองทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถ้าเราไปดูพื้นฐานมาแล้วว่าโอเคเนี่ยให้ดูสองจุดหนึ่งคือตัวเปอร์เซ็นต์ยิวสูงกว่าที่เราคาดหวังหมายถึงว่าเราคาดหวังผลตอบแทนปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ยิวเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับสองคือควรจะซื้อที่ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เนี่ยต่ำกว่าสินทรัพย์สุทธิเนาะซึ่งดูภาพรวมแล้วเนี่ย Ally ตอนนี้นะครับก็ซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสาม เท่าของราคาสินทรัพย์สุทธิเท่านั้นในวงเล็บอันนี้ก็ตอบให้เพราะว่าเดี๋ยวก็จะโดนถามอีกเนอะว่าให้ Key Take Away แล้วทำไมไม่บอกของ Ally ด้วยก็บอกให้จบไปเลยนะครับแต่นะยังไงก็ตามเนี่ยชอบไม่ชอบยังไงนะครับก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับสรุปภาพรวมอีกครั้งนะครับสำหรับตัวผมในมุมมุมมองผมเนาะก็ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่มี fundamental ที่ดีนะครับราคาซื้อขายเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดหก เท่าของ เอ็น เอ วี นะครับแล้วกอง Ally เนี่ยมีมีเปอร์เซ็นต์ยิวอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอุตสาหกรรมรวมนะครับเปอร์เซ็นต์ยิวตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับลงทุนศาสตร์ PODCAST เทปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Ally นะครับเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ข้อมูลด้านการลงทุนใน Trust ให้มากขึ้นแต่ขอย้ำนะอันนี้สัตย์จริงมากๆนะครับว่าทุกข้อมูลที่เล่าเป็นความคิดเห็นของผมผ่านการอ่านรายงานประจำปีและงบการเงินนะครับโดยทาง Ally เนี่ยได้ให้อิสระในการพูดและเล่าเต็มที่นะครับไม่มีการเซ็นเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะอันนี้มาจากตัวผมล้วนๆนะครับก็ขอบคุณ Ally นะซึ่งที่ ให้เปิดกว้างในการทำคอนเทนต์นะครับและยังช่วยสนับสนุนทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยลงทุนศาสตร์ PODCAST ก็เล่าหุ้นเล่าสินทรัพย์อะไรอยู่แล้วนะครับเพียงแต่อะไรเข้ามาสนับสนุนผมอย่างเงี้ยก็คือเอาพูดตรงก็ดีใจนะครับเพราะว่าก็คือคอนเทนต์ที่เราเล่าอยู่แล้วแหละแล้วเราก็ comfort มากที่จะเล่าเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้เล่าอะไรที่เกินจริงนะครับทุกอย่างก็ดูได้ในรายงานประจำปีงบการเงินใดๆนะครับแต่ตัวอะไรมาสนับสนุนเพื่อที่อยากจะให้มีคนรู้จัก trust ของเขามากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเป็นสปอนเซอร์ที่ใจดีมากนะครับก็เปิดกว้างในการเล่าได้เต็มที่เลยนะครับก็ขอบคุณ Ally อีกครั้งนะครับใครสนใจ Ally นะครับย้ำอีกครั้งเนอะไม่ว่าจะซื้ออะไรก็ตามอ่านข้อมูลให้ละเอียดก่อนนะครับใครอยากอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ally read ดอท คอม หรือว่า Facebook Page ally read ก็ได้นะครับ A L L Y เนอะ Ally นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับก็เทปนี้เป็นสปอนเซอร์นะครับแต่ก็ยังยืนยันว่าจริงใจมากนะครับก็ทุกอย่างเนี่ยไม่ได้ถูกเซ็นเซอร์เลยนะครับก็ดีใจมากๆที่ทางสปอนเซอร์เองนะครับแล้วคนรับฟังก็คงจะเข้าใจแหละนะครับใน เป้าหมายการทำ PODCAST ของผมเนาะก็มีแรงขึ้นมานะครับเฟื่องฟูขึ้นมาทีเดียวนะใจฟูนะครับมีงานเข้านะครับโอกาสหน้านะครับกลับมาพบกันใหม่ลงทุนศาสตร์ PODCAST จะมาเล่าอะไรให้ฟังนะครับก็อย่าลืมกลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ใน ลงทุนศาสตร์ PODCAST